Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy, happy birthday, happy, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you.
เชิญนั่งบนเวทีได้เลย
Happy birthday to you.
Happy birthday ใหม่พัชรีจ้ะ
Happy birthday ใหม่พัชรี
เชิญพี่ๆนั่งบนเวทีได้เลยนะ
จากทีมงานผู้บริหารครับผม
ว้า
เซอร์ไพรส์โดยตรงครับ
ขอบคุณมากๆยังงงเลยเอาผู้ใดเกิดโลกมือในสมัย ที่จริงอ่ะตอนนี้ก็อายุครบ17 ปีเต็มแล้ว
ที่จริงแล้วก็คือ17เนี่ยบอกให้พี่น้องฟังครับแต่อายุอีหลีนี่71ครับ
เอา โอ้ย จะแม่นบอกไปทัวร์
ฮะ
งานที่ชีคอยก็ตรวจคอยก่อนเด้อ
แน่ว่าเป็น17ปี
17 ปี18 ปี
นะแบบนี้ว่าเป็นตะตวนเนาะ
เป็นบอกขอยังว่ากันตรวจอยู่ มีแต่ตะวันหนาโกโอ้ขอบคุณมากๆขอบคุณเค้กจากผู้บริหารมากๆเลยนะคะสมพอแล้วว่าอันจังไม่ปัสลีมาเบิ่งจะซื้อเด
ครับผม
อยากให้พนักงานอยากให้ทีมงานอยากให้พี่น้องเข้าในมวลที่จริงน่ะ คนเลยบอกว่าโอ้ยเอาทีมงานเอาเวทีหน่อยๆก็ได้ดอกเอาสักไหนก็ได้สักหนึ่งก็ได้ไม่เรื่องปัสลีบอกว่าเฮามันคนใจใจแล้ว ใครเป็นขอมาเขาถือของเขาจริงไหม มันไม่หนีกันนะขอจริงไหม เอามันคนใจใจแล้ว กันนะกันนะ โอเค โอ้สวัสดีนะคะสวัสดียังเป็นทางการแล้วกันค่ะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้โหสองถังเลยขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆเลยนะคะ
แก้วนี่บ่
แก้วไหนเอาแก้วมาใส่ในสนาม
แก้ว นี่บ่
เอาแก้วมาเนี่ย
ขอแก้วหน่อยครับผม
โอ้ มาถือไอ้แม่นี่ล่ะแม่นะ ถือไปก่อน เอาแก้วมานั่นล่ะ
นอนร้องเพลงกันได้
กินเหล้ามาเมาแล้วก็หมาเลยมันสีร่องแล้ว
แม่แต่สิว่าหมาตัวยืนอยู่นี่ติ
อันเด็ตัวนี้บอก โอ้ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อยากฟังคำอวยพรจากผู้บริหารครับผมเอาเป้าหญิงว่าท่านดับเป้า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  ดับเนี่ยดับอันนี้ว่าท่านดับอันนี้ท่านดับเป้าเป้า เป้า เป้าเป้าดับต้องลุกเป้าเอาท่านดับเอาเป้าเป้าเป้า นี่อย่างล่ะคือเป็นอย่างจังอย่าง
อมที่ไหนว่าเป็นค่อย
แม่มันบ่ดับแม่มันบ่ดับ แม่มันบ่ดับ
โอ้ ยมันก็สิเอ็ดเป่าทั้งเทียนอยู่นี่เบิดขึ้นเลยเนาะ ก็สิบ่ได้ร้องเพลงกันแล้ว นี่เดี๋ยวเอา1 2 3 4 5 5แก้วกับผู้บริหารถือว่าเสียงประมือดังๆในทีมงานผู้บริหารของเราแน่พี่น้องมอบความมอบความเสน่ห์พี่ให้น้องนะคะก่อนที่ได้หยุดเทศกาลอยู่มั้ยคะก่อนที่เราจะหยุดเทศกาลแล้วก็กลับไปเอากำลังอกกำลังใจจากอีพ่ออีแม่จากพี่จากน้องเฮาแล้วก็กลับมาสู่งานอยากสิบอกพี่น้องว่า มีไม่กี่คนนะคะที่เป็นผู้นำแล้วก็เอาอกเอาใจพี่น้องหรือว่าทีมงานของเขาแบบนี้ขอให้พี่น้องมีความสุขกับการทำงานแล้วก็ขอให้บริษัทเจริญเจริญ
อีกหนึ่งสิ่งในวันนี้
จะเป็นอย่างก็กับหลวงโป่งได้เพราะยังไง
ครับผมอีกหนึ่งสิ่งในวันนี้นะครับนั่นคือคำอวยพรจากท่านผู้บริหารนะครับผม
ค่ะ เปิดตั้งแต่ละลูกเปิดเป็น โอ้โหเก่งมาแล้ว โอ้ขอบคุณมากๆเลยค่ะเอาออกจากหน่อยออกจากหน่อยจากหน่อยแม่จากหน่อยแม่ จังหน่อยจ้า โอ้ย เจ้าว่าไม่ปัตตาลีหลายได้นี่ มุกเจ้าหลายซะเหลือเกิน โอ้ขอบคุณมากๆครับบอกว่าเป็นปันไหนนะคะเสียงประมือดังในทีมงานผู้บริหารของแน่ค่ะเพื่อบอกว่าไปด้วยกันและผู้ละแก้วก่อนนะคะ ปีใหม่ปีใหม่ แต่ว่าเด็กเราทุกทีเปิดเพราะเป็นจ้ะ ถ้าเลยเกณฑ์กับมันนี่กู คุณเปิดไปอีก3 ชั่วโมงของพ่อไม่ได้อยู่
แต่เราบ่เคยเห็นจักเทื่อ
เบิดทั้ง เบิดทั้งนี่คอยก็รอดสีมุเจ้าตัว
แม่
อย่าง
ลาเห็นประเทศล่ะแม่เฮ็ดมือชื่อสุลากินอะไรเป็นตาดีเป็นตาดี
ใส่
นี่เด้มันเปิดเอาก็ได้แหม
โอ้ โอ้ ไปหาขายเบียร์เขาหน้าเนี่ยนะ โอ้แบบนี้ก็ได้
เออ
โอ้ดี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  อยากฟังผลงานเพลงไหนพิเศษวะคะ ถ่ายรูปครูปะคะเอาลืมถ่ายรูปครูสั่งเขาเดี๋ยวเขาถือเค้กแล้วเขากลับมาถ่ายรูปครู บอกพี่น้องว่าต้องห่วงได้อยู่น้ำพี่น้องจนหอดตี 2ก็ได้หมื่นเด้อผู้ใดกลับก่อนแสดงว่าอยากสี มักมวนอายุนี่มักเสียเมียบ้าน อยากโอ้ เอาไอ้มันแตกไอ้มันแล้วพ่อจ้า มาแล้วเอออีกอันนึงเออ ได้ไหมลูก โอ้เย็นช่วยๆนะ มาเดี๋ยว เค้กแม่ที่ใส่โอเค้กพี่ที่ใส่ เค้กพี่เลยเดี๋ยวถ่ายรูปกับ ได้เลยลูกเค้กแม่ที่ใส่เค้กพี่ มาค่ะเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปนั่นนะคะมานะคะเดี๋ยวเอาโทรศัพท์ให้น้องได้เลยนะคะ ไม่เป็นไรค่ะเล่นถึงตี 5ก็ได้ค่ะวันนี้ แต่ว่ากินวันนี้ อ้าวมาลูกมาได้กี่แก้วแล้วโอเคมา5 แก้วมาเอาหยิบไปให้ผู้บริหารน้อง ของแม่แก้วหนึ่งของบริหารแก้วหนึ่งของเจ้าแก้วหนึ่งของข่อยแก้วหนึ่งของเจ้าแก้วหนึ่งของข่อยแก้วหนึ่งคนละครึ่งกินคนละครึ่ง แบ่งครึ่งแบ่งครึ่งเจ้าครึ่งหนึ่งข่อยครึ่งหนึ่งเจ้าครึ่งหนึ่งข่อยครึ่งหนึ่ง อาจารย์ไม่กองข้ออย่างไร ที่เป็นส้มเหรอเด็กเนาะเนาะ ใช่ล่ะ โอเค ชนแก้ว ขอบคุณค่ะ เบิดก่อนนะจ้าเบิดก่อนเบิดก่อน มีทั้งเหล้าทั้งเบียร์แบบนี้ เริ่มเข้าไปจากของกินเหล้าเลยจ้ะ
เบิร์ดบอ เบิร์ดบอ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากมากค่ะ ไปไปพี่น้องไปพักกันบ้านโดยสวัสดิภาพเมื่อกี้น่ะ
แม่ บอทันรับอยู่
นั่นแหละล่ำเตี๋ยว
เออ
เอาลงไปตะลุกเอาลงไปไหนเล็กหน่อยทีมงานห้องผู้ใดยกสองยกผู้ใดยกเย็นดีแซ่บดีขนาดระเบียร์ฟิล์มเนาะ เอ้าอาจารย์ตีมาร่วมช่วยกันไปเลยในช่วงนี้กันแล้วกันค่ะพาพี่น้องไปโตนผู้ไปเลยอาจารย์เด้อ เฮ้เฮ้ ลมพันปะตองลานตามคลองผู้รางโอย ดังมาลีลีน้องรอพี่ที่ผู้ยอดรวย สาวเสียไม่ทางใหม่น้ำตาไหล ลงแก่ช่วยย่อไป วองโอ้หน้ากันโดนตัวให้อายบวย หัวใจ คือ มา Let's go. เฮ้ ไปไป เสียงกาเบา ใจหักอ่อนปวดร้ายสวงพระอาทิตย์ส่องแสงเต็มดวงน้องเป็นห่วงคนที่เคยสัญญา พี่จ๋าสัญญาเมื่อปีกาย นัดไว้แล้วทำไมไม่มา ได้ยินเสียงพี่หงลงอาฟังเนื้อหาเหมือนประจาสงครามฟ้า ห้องฟ้าภูเขาแห่น้องมาให้หัวต่อตั้งแต่ไม่มาไอ้บอกเขาไว้ใจก็ถูกลงไปน้องก่อนน้องก่อนยังมีแน่มาแต่อันสองใจตาบงเก เรือก็เส้นไหลเต็มตา ทั้งน้ำตาไหลตามลีโลก